สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำการเลี้ยงสาหร่ายมาริโมะค่ะ อันนี้นะคะเราสั่งมาจาก Shopee นะคะมาดูว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้าง
เรา
กดตัดก่อน
จะมีเยอะไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
จะดูหน่อย
นี่มัน
ว้ายเอ้ยเอ้ย
ตัดยังไงเนี่ย
โอ้แกะยากเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ เอ้ยอย่าเพิ่งลูก
แกะด้วยนะแกะแกะด้วยนะแม่
โอ้โห ข้างในเขาใส่
โฟม
ลังโฟมมาอย่างดีเลยนะนี่
ก่อน แม่จัดก่อน
โอ้โหกรรไกรคมมากเลยอะ <laughs> ไกรคมมากเลย
แม่จัดก่อนแกะ
ไม่มีอันใหม่แล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ขอบคุณนะคะที่ช่วยนะคะ
โอ้ยเจ๊ตาเจ๊
โอ้โห ว้าวอ่ะอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ้าวโฟมเยอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่
ว้า
นี
ตกใจหมด่เลยแม่
เขาห่อมาอย่างดีเลยนะคะ
ว้า แม่มันเหมือนลูกโป่งแตกเลย
ใช่ไหม มาดู
ตกใจ
มาดูเร็วกันดูใกล้ๆเร็วแถแด
อ้าว
มอะไรอ่ะ
เอ้ย มีพืช
ดูซิได้อะไรมาบ้างเนี่ย อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นใบหูกวางแคะ
ใบหูกวางแคะ อันนี้ล่ะคะเรียกอะไรเอ่ย
ต้นไม้ไผ่
ใบไผ่แว่นแก้ว
ใบไผ่นะคะพี่อันอย่าเพิ่งจับนะลูก
แกะ
อุ้ยอันนี้กระจิ๋วเดียวคืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นไม้ไม้เกาะหินภูเขาไฟ
อ๋อไม้เกาะหิน อุ้ยน่ารักดีนะ
มาริโมะ
โอ้อันนี้คือพระเอกใช่ไหม
อันนี้คือสาหร่ายมาริโมะ
เฮ้ยก้อนใหญ่อยู่นะ แบบว่า นึกว่ามันจะจิ๋วเดียว
มันโตไง
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือปุ๋ยมาริโมะ
ไป
อันนี้มีปุ๋ยด้วย
ใช่ปุ๋ยน้ำปุ๋ยน้ำของสาหร่ายมาริโมะ
เป็นอาหารเหรอ
เป็นอาหารของมาริโมะลูก
เป็นอาหารของสาหร่ายมาริโมะของเรา อันนี้คือ
กองแขวนขนาดเล็ก
โอ
เอาไว้กรอง้น้ำให้สะอาดในตู้ปลา
กองแขวน
เรามีตู้หรือยังอ่ะ
แล้วอันสุดท้ายอันนี้ก็คือ
ตู้
ตู้ปลาเอาไว้เลี้ยงสาหร่ายมาริโมะ
ตู้เลี้ยงของเรานะคะ
โอ้
อ่
ทำไม
น่า
า
ตู้ใหญ่ขนาดนี้
รักไหมน่ารักไหม เฮ้ยเราจะไปไว้ที่ไหนเนี่ยคิดหรือยังเนี่ยหืมอ่า นี่ก็คือตู้ปลาเฮ้ยแต่ว่าเขาไม่ได้เครื่องมือมา เอ้ยคู่มือมานะ แต่ว่าเราก็ศึกษามาคร่าวๆแล้วแหละเนาะวิธีการเลี้ยง มา โอ้โห
เดี๋ยวทำไมมันแข็งอ่ะทำไมแม่ทำได้
แม่จะอยากเป็นอะไรก่อนนะกัน
ขอนไม้อยู่ไหน <laughs> อะไรอ่ะ
ลุงจอน
นี่ตู้ปลาของเรา นี่นะคะ เราจะใส่ทรายเข้าไปก่อน
แม่จะได้ตรวจอันนี้แม่
ว้าว
แม่เป็นใจใจแม่
เราจะเลี้ยงในพื้นทราย
แม่
ที่จริงเขาใส่หินเล็กๆ
อย่าเพิ่งหนีอย่า
แม่
ก็ได้นะ
เพิ่ง
เอามานี่
เออเดี๋ยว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 
ทำไมตลอดเลย
นี่ใส่หมดเลย แล้วก็ทำให้มันเป็นเรียบๆนะคะ
แม่จะ แม่จะแม่จะจะเป็นไก่นี้ก่อนนะแม่
ทำด้วย
อ่ะเดี๋ยวพึ่งใครอย่าพึ่งใครนั้นยังไม่ใส่
แล้วอยากลองทำอ่ะ
แม่จะอยากเป็นไก่นี้
อ่ะเกลี่ยให้มันเรียบลูก
โอ้ย
แม่จ๋าแม่จ๋า
ใส่นุ่มมาก
ทำยังไงให้มันเรียบ ตอนนี้เราใส่ทรายเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ต้นอะไรนะ ลืมชื่อแล้วเนี่ย
ต้นแคะ
<laughs> อะไรนะ
อันนี้ต้นหูกวางแคะ
หมูกวางแคระหมูกวางแคระ
นี่
แล้วสาหร่ายไมโมล่ะ
ต้นหูจอนแจ๊ะ
ต้น
สาหร่ายมาริเมะโอะสาหร่ายมาริโมะโอะถูกแล้ว
แม่จ๋าวันนี้อยากไปจบกัน้เองแม่จ๋า
โอ สวยมากเลย
แม่จ๋าตรวจสอบฉันเอง่ได้ไหม
นี
ทำไมแคะ
แม่จ๋าแล้วปิดจ๋า
โอ้
No
ใส่ลงไปเลย
เดี๋ยวก่อน
แล้วก็ต้นหูกวางใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ต้นใบไผ่
อ๋อแบบ
ใบไผ่แว่นแก้ว
หูกวางไปแล้ว แม่
แต่มันไม่เหมือนไผ่เลยนะ ไม่เหมือนใบไผ่เลยนะเนี่ย แต่ชื่อว่าใบไผ่
มันก็คล้ายๆอยู่นะ เพราะมันเป็นเส้นๆเล็กๆ
เหรอ นี
เฮ้ยเดี๋ยวนะแม่กระถางต้นไม้ทำอันที่เราเคยเห็นนี่
่ ใส่มุมนี้ดีกว่าเนาะ
ใส่ใกล้ๆกันเลย
เหรอ นี่เหรอ ให้มันเป็นแบบว่าอุดมสมบูรณ์อยู่ที่ตรงนี้
ให้มันชิดกันให้มันชิดกันเลย
แม่จ๋าแล้วปิดแต่อันนี้
แล้วเราก็
อ๋อแม่คิดเอาอะไรออกแล้ว เอานี้มาไว้ข้างหลังไหมมันมีพื้นที่อยู่
เขาใส่ระบบสุญญากาศมาอย่างดีเลยนะ เพื่อเก็บความชื้นอยู่ แล้วอันนี้ทำยังไงอ่ะ
วางเลยมันเป็นหิไม้ไอ้ต้นไม้เกาะหินภูเขาไฟวางให้สวยงาม
แล้วเอาฟองน้ำใส่อย่างนี้เลยเหรอ
เอาวางน้ำออกดิ
อุ้ย
มันมันภูเขาจริงหรือเปล่าเฮ้ยแม่อะว่า
หัก โอ้ my god นี่มันอยู่บนหินน่ะ เอาแล้วทำยังไงเนาะนี่ ทำไงนี่ ใส่ตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ยมันแข็งเหรออะไรแข็งว่ามันขยับได้จริงเปล่า จริง
ใช่ลูกสาหร่ายมันจะม้วนเป็นวงกลมกับลูกไง มันจะเคลื่อนที่กิ้งไปกิ้งมา
แล้วเราจะเอาสาหร่ายไว้มุมไหนดี
แม่ครับ รู้สึกว่ามันจะตัวใหญ่ขึ้นแล้วน่ะ
ใส่หินเลย หินแต่งตู้ปลา
ใส่มุมเดียวกันหมดเลย นี
แม่จ๋า
่
แม่จ๋าเป็นใจอันนี้เองได้
แล้วก็ใส่มุมนี้
แม่จ๋าแม่จ๋าเป็นใจอันนี้เองได้ไหมแม่
อันนี้มันไม่ต้องใส่
เอาอันนี้มาไว้บนหินดีไหมอุ้ยใส่ตรงนี้ก็สวยแล้วนะ
ใจ
หินอันนั้นมันอาหารของมาริโม
เหรอ
รู้แล้วว่าทำไมมันมีก้อนหินหมดเลย เพราะว่า
อ่าเรามาถึงขั้นตอนการใส่น้ำ
เพราะว่าเดี๋ยวมันลอยใช่ไหมคะแม่
ไม่ มันจะไปโดนทรายเละหมดเลย
ทรายลอย
โอ้ยโอ้ย
จะจดใจเองหน่อย
อะจับกับแม่สิจับช่วยกัน
อีกนานไหมเนี่ย
โอ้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  อะเทลงไปเลย
โลกนี้เป็นอันจัง
โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ ให้พี่ปาทำก่อนนะเอามา
หนักอยู่
อะ
แม่
เอาจับเร็วจับเร็ว
ไม่เอาแม่ปล่อยมือ
จับสิจับ
จะแม่ปล่อย
โอ
ไม่ได้มันหนักถือ
้ น้ำขุ่นแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเรามีกรองทำความสะอาดน้ำอยู่นะคะ
เฮ้ยทำไมน้ำมันดำอย่างปีอย่างเงี้ย
ก็ทรายไง ตืดโอเค
โอ้ยเละ แม่ พายุ
พายุมา ค่ะหลังจากที่ใส่น้ำเข้าไปนะคะ ตอนนี้น้ำขุ่นมากเลย เราจะยังจะไม่เอาน้องมาริโมะลงไปนะคะ เราจะใช้กรอง
เครื่องฟอกอากาศ
เอ่อใส่กรองก่อน เพราะว่าเพื่อให้น้ำมันสะอาดขึ้น นี่ในกรองเราเป็นกรองสำเร็จนะคะ
ดูความแรงก่อน ค่ะ
เป็น
เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ข้างในก็จะมีแผ่นกรองให้เรียบร้อยแล้ว
จะไม่เล็กจัง
อะไรอะ แล้วมันประกอบยังไงเนี่ย แล้วมันประกอบไงอะ มีคู่มือไหม
เฮ้ย แม่เดี๋ยวก่อน
นี่นี่นี่เดี๋ยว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 
เอายัง
อ่า ตอนนี้เราก็ประกอบกรองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่มุมนี้เลย
แล้วก็เอาน้ำมาใส่แล้วก็ปิดฝาใช่ไหม
ใช่
ใส่น้ำลอกก่อนลูก แล้วก็เสียบปลั๊ก
ใส่น้ำล่อ ใส่ตรงไหน นี่เหรอ
ใช่
จืดเราทำการล่อน้ำก่อนนะคะ มันถึงจะดูดน้ำขึ้นมา
มันก็จะดูดน้ำลงมา
ใช่
ว้ายเอามาแล้ว
อ่า เสียบปลั๊กเลย
เฮ้ยทำไมมันลงมา
ไม่ เดี๋ยวมันก็จะ นี่ไง เห็นไหม นี่ไง นี่ไง
ใส่ก่อน
ใส่อีกนิดนึงอย่าเพิ่ง ว้าว
ว้าวว้าวว้าวเฮ้ย
นี่ไง
เดี๋ยวนะทำไมมันเหมือนพายุคอลโดเลย
เอ้ย ถูกไหมเนี่ย
ตรงไหมอันนี้
เอาจริง
ทำให้มันตรงก่อน
เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เย้ปรบมือ
อันนี้คือที่ปรับ
อะไม่ได้ยินเสียงเครื่องแล้วอะ
แม่
ทีนี้น้ำเราก็จะใสสะอาดเดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อน
แม่ครับแม่แล้วทำไมน้ำมันหมุนได้
ครับ ตอนนี้เรากำลังนั่งเฝ้าเครื่องกรองน้ำกำลังบำบัดน้ำอยู่นะคะ <laughs> มาทำการบำบัดน้ำให้น้ำมันใสสะอาดขึ้น
ดูหน่อยเร็วดูหน่อย
อุ้ยดูสิมันมีฟองอากาศด้วยเห็นปะมันตีน้ำดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็กรองเอาสิ่ง
อุ้ย
ไอ้แม่จัดนี่ไง
สกปรกแล้วก็
แม่มาดูน้ำตรงนี้เหรอ
มันก็ปล่อยน้ำสะอาดออกมาแทน
แม่จ๋าจับแม่จ๋าจะจำตัวเป็นอันอ่าน
ไม่รู้นะ
น้ำใส่แล้ว
น้ำใสแล้วลูกดูสิ หลังจากที่เราทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะนะตอนนี้น้ำก็ใสกิ๊กเลย ต่อไปเราจะเอา
ต้องนวดก่อนแม่ต้องนวดกลม
นวดก่อนใช่ไหม
แม่จะ
เบาๆเบา
เอาสาหร่ายนะคะ
ใจเองแม่จะใจ
ๆเบาๆ
นี่เราสามารถนวดคลึงให้มันเป็นวงกลมได้นะคะ
เองแม่ แม่ แม่จ๋า
อ่านวดเบาๆมันก็จะเป็นกลมเหมือนลูกบอลเลยเลี้ยงง่ายมากเลยนะคะ
แม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋าจะเอาลงไปเองหน่อยแม่
ใส่ลงไป การเลี้ยง สาหร่าย
มานิโมะ
เออ <laughs> แม่จำชื่อไม่ได้เลยมีอันจำได้ การเลี้ยงสาหร่าย
มานิโมะ
<laughs> มารีมารีอะไรนะ
มานิโมะ
มาริโมะนะคะ เลี้ยงง่ายมากเลย เราเลี้ยงในน้ำนะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆของเขาเลยนะคะการเลี้ยงเขานะคะ
อ่ะก็แต่นี้ไป
เราจะเอาเขาเนี่ยมาตากแดดวันละหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ เดี๋ยวนะ เราจะหยดปุ๋ยของเขาเนี่ยหนึ่งหยดนะคะต่อหนึ่งสัปดาห์
แม่จ๋าอยากทำเอง
แล้วก็เปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละครั้งนะคะ
แม่จ๋าอยากทำเองอ่ะ
เห็นไหมเขาก็จะกิ้งไปกิ้งมาแล้วก็
แม่จ๋าอยากทำ
เติบโตของเขา
กิ้งได้ด้วยเหรอ
การเลี้ยงสาหร่ายมาริโมะเนี่ยเขาเลี้ยงเพื่อความโชคดี
มาถึงช่วงสาระน่ารู้นะครับ สาหร่ายมาริโมะเป็นสาหร่ายน้ำจืดสีเขียว ที่มีลักษณะเป็นก้อนกลมๆ อาศัยอยู่ในทะเลสาบอาคัง ที่หมู่เกาะฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นนะครับ สิ่งที่ทำให้มาริโมะเป็นก้อนกลมๆนั้น มาจากการหมุนตัวการไหลเวียนของน้ำตามธรรมชาติในทะเลสาบ โดยมาริโมะเป็นพืชที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยการสังเคราะห์แสงนะครับ สาหร่ายมาริโมะขึ้นชื่อว่าเป็นของล้ำค่าของหมู่เกาะฮอกไกโด เพราะเอกลักษณ์ที่แปลก และมีความน่ารักเฉพาะตัว อีกทั้งยังหาได้ไม่กี่ที่ในโลก จึงทำให้เกิดความสนใจของคนมากมาย อยากได้มาครอบครองสำหรับชื่อมาริโมะนั้นได้มาจากนักพฤกษศาสตร์ที่ชื่อทาสึอิโกะคาวาคามิเป็นคนตั้งไว้นะครับ และยังมีชื่อน่ารักน่ารักในภาษาอังกฤษที่ว่า Moss Ball ตามความเชื่อของคนญี่ปุ่นนั้น มีความเชื่อว่ามาริโมะเป็นพืชแห่งโชคลาภการเงินและความรัก จะช่วยให้ผู้ที่ครอบครองนั้นสมหวังและมีความสุข ดังนั้นคนญี่ปุ่นจึงถือเป็นเครื่องรางนำโชค และมีหลายคนนิยมนำมาริโมะมามอบให้เป็นของฝากกันนะครับ
อืม สวยไหมลูก สวยไหม
กินยังไงอ่ะ
โอเค
แม่จ๋ามันเหมือนลูกโป่งแม่จ๋าแม่จ๋ามันเหมือนลูกโป่งใหญ่เลย
เลี้ยงไม่ยากเลยใช่ไหมคะดูสิน่ารักมากเราสามารถเอาไปวางไว้บนหัวเตียง
แม่ครับ
ตู้โชว์ก็ได้น่ารักน่ารัก
แม่ มันจะกิ้งได้ไหมอ่ะ
กิ้งลูกมันก็จะค่อยๆกลิ้งลงไป โอเคค่ะ
มัน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
โอ้ยโอ๊ย
กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
แม่
บ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบา
พ่อแม่ แม่บาย แม่ครับเมื่อกี้มันขยับ
ย เหรอ มันขยับไปกับน้ำหรือเปล่า แบบว่าแรงน้ำอะไรอย่างเงี้ย
แม่จ๋าอยากแต่อันนี้
เฮ้ยจริง ๆ ด้วย มันมีชีวิตนะลูก แต่ว่า
กินได้ไหมสาหร่ายอ่ะ
ไม่ได้ เขาเลี้ยงเพื่อความโชคดีให้โชคดี โชคลาภ
เอาต้นไม้หายไปแล้ว
ทรายกลบ.